ระมัดระวังภัยหากต้องเดินทางไกลช่วงสงกรานเฮ้ยอแม่ประตูบเฮ้ยรชนสาไฟฟ้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เช่นนี้ขับคู่กับขี่ขับรถเร็วหรือพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้นะครับ บางเหตุการณ์ยังสร้างความเสียหายต่อระบบสาธารณโปกภคหลังเช่นเสาไฟฟ้าข้างทางทําให้เกิดผลกระทบกับผู้ใช้ไฟฟ้าในวงกว้างและอาจทําให้ผู้อื่นได้รับอันตรายจากสายหรือเสาไฟฟ้าล้มทับดังนั้นเราควรขับขี่รถด้วยความระมัดระวังเพื่อให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับออพี่พี่นิดโดนรถชนหรือว่าเสาไฟฟ้าล้มใส่มา,าแล้วโดนอะไรมาหรอครับตกใจเสียงรถชนเมื่อกี้กระโดดตกคูน้ำมาสิจะถามทำไมกีนเี่ สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค